สำหรับท่านที่เกิดวันที่ สิบเก้า นะครับ ท่านเป็นคนดีมีเมตตา มีความกรุณา มีคุณธรรมเป็นอย่างมากนะครับ ท่านเป็นคนฉลาด เป็นคนที่รักสงบ มีเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ เวลาที่ท่านรู้สึกดวงไม่ดีหรือรู้สึกว่าตัวเองจะมีเคราะห์ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือท่านให้แคล้วคลาดอยู่เสมอนะครับ ท่านเป็นคนที่มีไอเดีย มีความคิดแปลกใหม่อยู่เสมอ สามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันและชีวิตในการทำงานได้อยู่ตลอด ในเรื่องของความรัก ท่านอาจจะหาคู่ยากสักนิดนึง เพราะท่านเป็นคนที่ชอบคนนิสัยคล้ายๆกันกับตัวท่าน หรือเหมือนกับท่าน หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ